มือเศรษฐีจะมีลักษณะมือแบบนี้ค่ะ มีเนื้อนูนฟู เนินอิ่ม และเนื้อเต็ม ซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีความมั่นคงทางด้านการเงินและความเป็นอยู่ที่ดี มักเป็นคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ลำบากค่ะ ในเรื่องของปัจจัยสี่ ลักษณะมือแบบนี้จะเป็นคนที่มีพลังชีวิตสูง เป็นคนกระตือรือร้นค่ะ มุ่งมั่นในการทำงาน หาเงิน และตั้งใจแน่วแน่ในการทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทน มีความขยันหมั่นเพียร นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คนรอบข้างชื่นชอบ มีความเป็นมิตรค่ะ เป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนี้นะคะ ยังจะมีโอกาสได้รับโชคลาภบ่อยๆ อีกทั้งชีวิตยังมีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและความรัก ทางด้านสุขภาพยังเป็นคนที่มีพลังชีวิตสูง สุขภาพแข็งแรง สามารถฟื้นตัวจากความเจ็บป่วยได้ดี